ร่วมสร้างเสริมกำลังใจโดย ไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา ปตท.สานพลังสู่ความยั่งยืน สายการบินแอร์เอเชีย ใครๆก็บินได้
อันนี้พิพิธภัณฑ์มีชีวิตเลยใช่ไหมคะ
ว่า ใช่ครับผมก็จะเป็นพ่อครู แม่ครูต่างๆครับก็ที่ว่าทุกวันเสาร์แล้วก็จะมารวมกันนะครับ
ค่ะ
อย่างอย่างเช่นเนี้ยก็อย่างอย่างนี้อย่างอาสายครับผม
ค่ะ
ก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่อง ทำกล่องข้าว
ทำจากอะไรคะ
จากใบตาลค่ะ
อันนี้ทำจากใบตาลนะคะ อันนี้คือเป็นใบตาลเป็นมาจากสีใบตาลจริงๆเลยเหรอคะ
ค่ะ
เอาแล้วอย่างเงี้ยคะที่เราเห็นนี่เป็นสีขาว
อันอันนี้สีขาวนี่จะเป็นสีที่อยู่ในยอดต้นอ่อนมันนะคะ
อืม
อันนี้สี
นะครับ
อันนี้มันจะเป็นนะ
นี้มันจะเอ่ออยู่นานหน่อย แล้วก็ใบตาลจะแก่หน่อยค่ะ
อื ม
มันจะหนาหน่อย
อ๋อ
สีมันก็จะแตกต่างกันไปอะค่ะ
แล้วทีนี้
ค่ะ ขอบคุณนะคะ
อ่าครับผมเริ่มเข้าสู่แบบภูมิปัญญาที่ว่าเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับเรื่องสัตรานักรบโบราณนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับผมอย่างนี้ก็อย่างครูเอครับผม
สวัสดีค่ะ
อ่าครูเอครับผมครูเอนี่ก็ จะทำเกี่ยวกับเรื่องอักขระล้านนาโบราณเช่นว่า
อืม
อย่างในใบดาบนี่ใช่ไหมฮะก็จะมียันดาบสลีกันชัยอันนี้ครับ
อันนี้ก็คือแบบเอ่อใช้แกะสลักเอา
ใช้ใช้ใช้วิธีการตอกตอก
ตอกอะค่ะ
อืม คราวนี้เราก็เข้าสู่แม่ครูพลอยครับผม
ค่ะ
ทำเกี่ยวกับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
แม่จระวายครับผม ครับผมเชิญเลยครับ
อันนี้ทำอะไรคะ
คือผักหวายเจ้า
อ๋อถักหวายอันนี้คือหวายนะคะ
เจ้าถ้า เจ้านี่คือหวาย
อันนี้กำลังทำอะไร
นั่นคือเหลา เหลากรเหลา
อืม
เอา ความพอดีจะเอาขนาดไหนจะเอาเล็กหรือเอายาวใดเขาก็อยู่ที่เขาจะเหลา
อันนี้คือที่เหลาแล้ว
นี่คือเหลาแล้วเจ้า
พอเหลาเสร็จแล้วเอามาทำอะไรคะ
เอามาถัก
ครับ
นะคะตรงนี้
อ๋อ
อืม
ถักเป็นที่จับเป็นด้ามจับอย่างเงี้ยเหรอคะ
จะเป็นด้ามจะ
แล้วอันนี้คืออะไรคะเนี่ย
อันนี้คือสายมัดดาบเจ้า
อืม
ตัวนี้จะเป็นที่เปิ้ลจะทำเป็นสายมัดแล้วก็ก็จะมีหัวหัวฟูกตัวนี้ค่ะ
อืม อืม
อ๋อ
อ่าจะทำตัวนี้
อันอันนี้อันนี้คือตรง ตรงนี้เหรอคะ
แม่นละเจ้า
เพราะว่านี่ เดี๋ยวเราต้องไปย้อมหรือไงคะหรือ
เจ้า ถ้าลูกค้าอยากได้สีไหนเขาก็ย้อมไป
อืม
ย้อมเอาอืม แล้วนั้นคืออะไรคะเป็นลูกตุ้มเป็นอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้เป็นวิธีการถักเชือกแบบโบราณเจ้า ถ้าโบราณนี่เขาจะเอาไว้สำหรับมัดดาบ
อ๋อ อ๋อ
แต่ณปัจจุบันเราพลิกแพลงเอามาเป็นที่สายคาดเอว สายกระเป๋าอะไรเงี้ยค่ะแต่นี่คือ
อืม
ให้เห็นว่าเป็นวิธีการทำเชือกแบบโบราณ ที่สมัยแต่ก่อนเขาทำกันนะ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ <laughs>
พ่อบุญตันโอ้โห แบบคิดถึงมากๆเราได้เจอกันตอนนั้นนี่ก็หลายเดือนอยู่เหมือนกันนะคะที่ผ่านมาตอนนั้นเป็นช่วงที่ว่าโควิดเออยังไม่มาแล้วเป็นยังไงบ้างคะกระแสตอบรับดีไหมคะ
ครับ ครับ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  ครับ ตอบรับดีครับ ตอนนี้ออร์เดอร์สั่งมาเยอะครับ
โอ้ไม่มีผลในเรื่องของโควิดเลย
อ่า มีผลครับ
วันนี้เดี๋ยววันนี้จะโชว์อะไรคะเนี่ย
โชว์การตี ตีดาบเนี่ยครับ
ค่ะ อื
ขึ้นรูปดาบ
ม อาจารย์พงษ์พันธ์เนี่ยนะคะได้เชื่อมโยงในเรื่องเกี่ยวกับภูมิปัญญาท้องถิ่นเนี่ยนะคะกับชาวบ้านอย่างไรบ้างคะ
ครับผม ชุมชนแถบนี้คือชุมชนตีดาบตั้งแต่ตั้งแต่โบราณมาแล้วครับและณปัจจุบันก็ยังทำกันอยู่ก็เลยเหมือนว่าเราก็ต้องมารวมทีมก็จะไปรวมแบบคนที่เก่งแต่ละอย่างเช่นพ่อตันก็ตีดาบเก่งใช่ไหมครับและอย่างแม่พลอยก็จะเกี่ยวกับเรื่องการสานหวายเอก็เกี่ยวกับเรื่องอักขระอะไรเงี้ยครับคือเราก็มารวมกันทุกวันเสาร์อะไรเงี้ยครับก็จะมาชุมกันนะก็จะเป็นการเชื่อมโยงของเอาภูมิปัญญาที่มีถ้ามันมองถ้าเป็นอันนี้ก็เหมือนว่าเป็นพิพิธภัณฑ์ที่มีชีวิตอะครับผม
อืม แล้วในเรื่องของเยาวชนเนี่ยนะคะได้ลงหรือว่าขยายผลไปสู่ เด็กๆเหล่านี้อย่างอย่างไรบ้างเราหรือยังคะ
ผมเตรียมหนังสือไว้อีกหนึ่ง ห้องใหญ่ๆไว้ให้ครับเกี่ยวกับเรื่องล้านนาทั้งหมด คือสามารถเข้ามาค้นคว้าหาข้อมูลอันนี้หมายถึงว่าเรื่องเรื่องเกี่ยวกับเรื่องการศึกษาเนาะ แต่ทีเนี้ยมันจะมีเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องภูมิปัญญาเดี๋ยวก็จะมีมีนักเรียนเช่นเข้ามาเรียนตีดาบกับพ่อตัน เข้ามาเรียนการสานหวายกับแม่พลอยเข้ามาเรียนอะไรเงี้ยครับผมถ้าอย่างทางพ่อครูแม่ครูนิ่งละ คราวนี้เราก็อาจจะค่อยๆทำเป็นเหมือนโรงเรียนสอนครับผมเป็นการที่ก้าวเดินในการวางแผนต่อไปครับผม
ทุนทรัพย์เนี่ยอาจารย์ก็หาเองทุกอย่างเลยเนี่ยนะคะมัน
ครับ ครับ ผม
มันมีความท้อบ้างไหม
ไม่ท้อนะพึ่ง
อืม
เพราะว่าสมมติว่าเราถึงจุดหนึ่งเรารู้สึกว่าเฮ้ย มันจะท้อไหมเราก็ดูคนโบราณที่ท่านแบบเสียสละตัวเองไม่ได้ต้องการอะไรเพื่อบ้านเมืองเลยแต่ว่า ต้องเสียสละออกไปสู้รบเพื่อปกบ้านป้องเมืองดังนั้น พออย่างนี้มันกำลังใจมันมันทำให้รู้สึกว่า เฮ้ย เราต้องท้อไม่ได้ <laughs> แล้วเราต้องก้าวต่อไปแล้ว พอเราทำเราก้าวต่อไปได้เราจะเป็นตัวอย่างให้คนเห็นว่า เฮ้ยในการทำงานเพื่อวัฒนธรรมเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องต้องเป็นคนขออย่างเดียว เราสร้างเลยถ้าเราอยากทำเราทำเลยแค่ไหนแค่นั้นทำไปโดยเป็นธรรมชาติของเราครับแล้วมันจะสำเร็จเอง
อาจารย์พงษ์พันธ์เนี่ยนะคะ
ครับผม
ว่ามีแผนที่จะเปิดสถานที่แห่งนี้นะคะให้บุคคลทั่วไปหรือว่านักท่องเที่ยวเข้าชมเมื่อไหร่คะ
ครับผม ครับผมผมตั้งใจว่าหลังสงกรานต์ครับผมหมายหมายถึงว่าเริ่มเปิดให้ชมแต่มีสองอย่างนะครับเช่นว่าถ้าจะชมแบบที่ผู้คนเรามีพ่อครูแม่ครูมาร่วมตีดาบมามางานอันนั้นวันเสาร์ทุกวันเสาร์ครับผมแต่ถ้า
ค่ะ อือฮึ
วันปกติก็มาชมได้ก็มาชมหอบรรพชนชมอาวุธโบราณชมอะไรพวกนี้ได้ชมงานศิลปะอะไรเงี้ยได้ครับผม
อืม หัวใจสำคัญในจิตวิญญาณของคนล้านนาเนี่ยนะคะคืออะไร
ครับผม ก็คือในในมุมมองทัศนะของผมนะครับในจากการที่วิถีที่เรียบง่าย นอบน้อมต่อธรรมชาติและพระพุทธศาสนา ดังนั้นที่นี่แหละจะขอเป็นแค่ สักที่หนึ่ง ที่สำหรับคนเข้ามาเพื่อมาตามหาจิตวิญญาณของตัวเอง เพื่อที่ได้ระลึกถึงบรรพชนของตัวเอง ได้ค้นหาสิ่งที่มีในตัวเอง แล้วก็กลับออกไปเพื่อที่จะมีพลังในการต่อสู้กับสังคมภายนอกต่อไป และก็ได้เห็นถึงคุณค่าและความรักของศิลปวัฒนธรรมต่างๆที่บรรพชนท่านได้สร้างไว้ให้ครับผม
เครื่องดื่มสมุนไพรตราอัศวินขอเป็นกำลังใจและร่วมสร้างพลังบวกให้กับคนไทยหัวใจไม่ท้อของเราในวันนี้ค่ะ
การไม่หลงลืมรากเหง้านะคะแล้วก็ไม่หลงลืมขนบวิถีที่บรรพชนได้สร้างขึ้นมานะคะนั่นก็หมายถึงว่าเราเนี่ยนะคะไม่ลืมตัวตนนะคะว่าเรานั้นเป็นใครมาจากที่ไหนนะคะและสิ่งต่างๆเหล่านั้นนะคะก็จะผลักดันให้ไปสู่สิ่งที่บรรพชนได้สร้างขึ้นมาค่ะ เหมือนอย่างอาจารย์พงษ์พันธ์นะคะที่ได้ทำมาตลอดทั้งชีวิตแล้วก็จะทำต่อไปด้วยจิตวิญญาณของคนล้านนาและนี่ก็คือเรื่องราวดีๆของคนไทยหัวใจไม่ท้อของเราในวันนี้ค่ะพบกับเรื่องราวดีๆแบบนี้ได้ใหม่นะคะสัปดาห์หน้าอย่าลืมติดตามชมกันนะคะวันนี้น้ำผึ้งลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
พร้อมเริ่มวันใหม่ คนไทยไม่ท้อเลย พอจุดพลัง
ทัศนะของผมนะครับวิถีที่เรียบง่ายนอบน้อมต่อธรรมชาติและพระพุทธศาสนา ดังนั้นที่นี่แหละจะขอเป็นแค่ที่สำหรับคนเข้ามาเพื่อมาตามหาจิตวิญญาณของตัวเองได้เห็นถึงคุณค่าและความรักของศิลปวัฒนธรรมต่างๆที่บรรพชนท่านได้สร้างไว้ให้ครับผม
จะทำงานจนสุดใจ เหมือนพ่อทำ